สบายดีและสวัสดีท่านผู้ชม พี่น้อง FC ฝั่งไทย และพี่น้อง FC ฝั่งลาว พร้อมด้วยพี่น้องทางต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวมนคนบ้านเหล่านาดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 บ่าวมนคนเหล่านาดก็สิไปตลาดพี่น้อง หรือว่าไปหาซื้อแนวอยู่แนวกิน อยู่ที่ถนนเอกชัยพี่น้อง ไปทางใดเฮ้ย ไปทางใด คาพูบ่ คาพู บิ๊กซี บิ๊กซี ไปบิ๊กซีคาพูเก่าพุ้นแหละพี่น้อง ไปนำกัน หลังจากเลิกเวียกเลิกงาน กำลังเดินทางไปพี่น้อง ย่าง <laughs> ย่างไปพี่น้อง หลังจากเลิกงาน 5 โมง เขากั้นเนี่ยกันนี่ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดน้ำประปาบ่ นั่นเขาเจ้ากั้นถนน เขาเจ้าเจาะน้ำ ตอนนี้ก็เดินมาที่หน้าปากซอยเอกชัย 83/1 ก็จะไปบิ๊กซีบางบอน ไปบิ๊กซีบางบอน ตอนนี้ก็ผ่านซอย 83 ผ่านซอย 83 ไปหาซื้อกับข้าว ตอนนี้เดินมาถึงซอย 71 เอกชัย 71 ก่อนจะถึงบิ๊กซีบางบอน หรือว่าคาพูบางบอนเก่า ເອົາຫຍັງບໍ່? ກັບເຂົ້າ.
ต้มแซ่บกระดูกหมู ต้มยำปลานิล ไข่พะโล้ พะโล้ยำ
ກັບເຂົ້າເອົາບໍ່?
ค่ะ
ເອົາຕົວໃດ? ຊື້ກັບເຂົ້າ ກ່ອນຈະເຖິງບິກຊີບາງບອນ. ເອກະໄຊ 67.
ก่อนนะ
ໄປໄໝ ສົບ.
จ้า ปูดิบ
ບິກຊີ.
งาน
ບິກຊີບາງບອນ.
จะมีงาน
ມີງານໃຊ່ປະ?
ครับ
ຫຶ?
เป็นวันที่ 5
ງານຫຍັງ? ງານຄົນເດີນນີ້ ແມ່ນເລີຍນະ.
เขียนไป
ອໍ
นี่ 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 ป้ายใหญ่
ບິກຊີ ບິກຊີບາງບອນ.
เจ้าสิพา เจ้าสิพาไปพูดบ่
ໄດ້ສູ້ວ່າມີງານບໍ່ແລ້ວ ມັນຍ່າງທາງລົດບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງໄປທາງພີ້ແຫຼະ ຕາມທາງຄົນຍ່າງ.
ມັນຢູ່ທາງນອກໄດ້ ໄຜນະ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ທາງໃນໄດ້.
ເອີ ງານເຂົາເຈົ້າ ເຈົ້າກໍເດີນເບິ່ງຊິ ເຜື່ອມີແນວຊື້ກິນ ກໍເປັນຮ່ອງເດ້ນີ້ ຮ່ອງຄົນເດີນ. ມາເຖິງບິກຊີບາງບອນ ຍາສຸກກໍມາຊື້ໄກ່ ໄກ່ຍ່າງຫ້າດາວ.
ไป ไปเดินตลาดไป ตลาดคนเดินตอนนี้มีงานเนาะ เลาะงาน หน้า บิ๊กซี เลือกถ้วย ถ้วยพลาสติกเหรอ เลาะเที่ยวงาน มื้ออื่นบ่ อ๋อ มื้ออื่นมันเป็นวันเสาร์ อ๋อ มื้ออื่นเป็นวันที่ 22 23 มื้ออื่นเนาะ คืน 23 งานเริ่มหมดเลย ที่หน้าบิ๊กซี บิ๊กซีบางบอน เดินมาฮอดนี่ก็หมดแล้วพี่น้อง งานเขาเจ้าขายหน้าบิ๊กซีซื่อๆ เขาก็สิเริ่มมื้ออื่นพุ้นแหละ คนจะสิมาขายหลาย อันนี้ก็เป็นบิ๊กซีบางบอน ไปทางใดยาย กลับบ่
ออกเมือเจ้าไปซื้อกับข้าว
ซื้อกับข้าวแล้วเมือ
ซื้อยังบ่กินเนาะ
ซื้อหยังก็ซื้อล่ะ นะ บ่มี บ่มีก็เดินเอาคือเก่าแล้ว ก็ซื้อกับข้าวมากินนำ โอ้ย ก็เดินชมวิวไปนำ ระวังรถนะ ยามแลงก็สิงามพี่น้อง สวยงาม ออกมาที่ถนน ถนนเอกชัย หน้าบิ๊กซีบางบอน เออ เฮ็ดบ่ คือว่ามาซื้อเห็ด นะ
เอาเมื่อขวดจากเดียว
เออเอาละ ซื้อเห็ด
เข้าแล้วตามพอไหมเนี่ย
จะสุกก็ได้เห็ดแล้วก็ได้ไก่ ไก่ย่างหาดาวบ่ <laughs> เมื่อให้ลูก เมื่อให้ลูกชายบ่ได้กิน
สายขาวทอน
ให้ลูกชายแมวซื้อไก่ย่าง
อย่างห้าดาว คือว่าตัง
ซื้อไหม
กินกับไก่เนาะ
บรรยากาศอยู่หน้าบิ๊กซีบางบอน หลังจากเดินมาแต่โรงงานก็มืดพอดีพี่น้อง มาซื้อส้มตำ
เผ็ดปานใดแล้วของฝาก
<laughs> ซื้อส้มตำ ตำบักหุ่ง ที่หน้าบิ๊กซี
เอาให้ดี บ่าวมือ
บ่
แล้วกินเผ็ดเนาะ
ทั้งกินทั้งห้องไห้น้ำมันเผ็ด มันก็แซ่บได้คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บได้แหละ รอตำบักหุ่ง รอตำบักหุ่ง บรรยากาศอยู่ที่ถนน เอกชัย หน้า บิ๊กซี บางบอน ซื้อกับข้าว ตอนนี้ก็ รอตำบักหุ่ง
เฮ็ดผู้เดียวใช่ก็ขายผักของมัน
อ๋อ
ใช้เฮ็ดซอยก็เฮ็ดผู้เดียว
มื้ออื่นเช้าอีกก็เป็นวันเสาร์อีก
ยายสิไปตลาดตี 4 ถึงตำแป้งมื้ออื่น
อ๋อ
ยายสิมาประมาณ 11 โมงเช้า
ไปตลาดบางบอนเฮานี่บ่
ตลาดบางบอน
อ๋อ ตำบักหุ่ง
ใช่ล่ะ อยู่นำแม่ไปเฮ็ดงานสวนเฮ็ดผู้เดียวแล้วให้มาขายผัก เก็บผักมาขาย
โอ้
ผักอันนี้เนาะ จ้า จะได้มื้อละ 200 ของมัน อันนี้ย่าเฮ็ดเองไว้มันอยู่ เพิ่นก็เฒ่าย่าเฮ็ดเองไว้ ไว้ใส่อยู่ไว้มันของเขา หาเก็บผักมาขายเอง
กฐินริมรั้วนี่ก็แม่นแล้ว กันหมั่นเก็บก็ได้เด้
จ้า ได้มื้อละ 200
เออ ครับ กฐินริมรั้วเนาะ ริมถนน หมั่นเก็บก็หมั่นได้มาขาย
ยายเป็น ซื้อมันนั่นแหละ
โอ้
กินแซ่บ
30 บาท ขอบคุณครับยาย ครับ ครับ พากันเดินกลับ จากซื้อตำบักหุ่งแล้ว พอติเฮ้ย กับข้าว เดินเอารถ เบิ่งผักบ่
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ครับ บรรยากาศอยู่ที่ถนนเอกชัย หน้าบิ๊กซี
เอาบ่ไข่
เอาได้ไหม เอาไข่ กินแก้เผ็ด ลูกก็ซื้อไข่ ไป แต่กับภาพก็สิบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเดินกับคนหลาย ตอนช่วงแลงๆ หรือว่าช่วงเช้าๆ มันช่วงแลงๆ มันก็บ่คือช่วงเช้า ช่วงเช้ากับคนก็สิบ่ค่อยหลายปานใด ภาพก็สิบ่อยากสวยงามปานใด เพราะว่าบ่ได้อันนั้นพี่น้อง เพราะว่าเฮาเดินกับคนก็หลายสวนกัน ยายสุก็ได้แนวกิน ระวังรถ ตำบักหุ่งก็ 30 บ่เฮ้ย ระวังรถเด้อ ตอนนี้กำลังจะข้ามถนน ถนนเส้นนี้ก็เพิ่นก็สิลัดไปพู้น พระราม 2 ถนนฝั่งนี้ไปพระราม 2 นี่ก็เป็นเอกชัย 60 69 เอกชัย 69 พี่น้อง ข้ามมา แม่สุก็เดินก่อนแหละ มาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้หยังมากิน ได้หยังแน่ ตำบักหุ่ง
ได้ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับ
ได้ไก่ย่าง
ไก่ย่างห้าดาว
ได้ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่อง อ่ะ พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ